ในบทที่ผ่านมาโสฟาถาม3คำถามสั้นๆ3ข้อกล่าวหาที่มีต่อโยบ แต่โยบใช้3บทในการตอบคำถามของโสฟาพี่น้องที่รักครับเรายังอยู่กันในการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบ1รอบใน1ปีนะครับเราอ่านพระธรรมโยบวันนี้บทที่12 13และ14ครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้ โสฟากล่าวหาโยบ3ข้อกล่าวหาข้อกล่าวหา เริ่มต้นสำหรับวันนี้ที่โยบตอบคำถามโยบ จัดการข้อกล่าวหาที่2ก่อนที่โสฟาบอกว่า <coughs> โยบไม่มีความรู้เรื่องพระเจ้า แต่โยบยืนยันว่าโยบมีสติปัญญามีความรู้เหมือนกับโสฟา และ โยบ ตอบข้อกล่าวหาว่าโสฟากล่าวหาว่าโยบเป็นคนบาป บทที่13โยบก็ตอบโสฟาว่าโยบยืนยันความซื่อตรงความสัตย์ซื่อและความจงรักภักดีต่อพระเจ้าสุดท้าย โสฟาให้โยบยังมีความหวังอยู่ แต่โยบบอกว่าความหวังของเขากำลังจะหมดไปแล้วเอาล่ะครับพี่น้องที่รักครับวันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปดูรายละเอียดกันครับ ในบทที่12โยบกล่าวสู้โสฟาอย่างเดือดดาล ในอมตะธรรมนะครับแปลได้เข้าท่าเข้าทางมากเลยบอกว่า ข้ารู้แล้วว่าท่านมีความรู้ สติปัญญาของท่านอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะตายไปพร้อมกับท่าน โอ้โหเป็นไงครับ โยบกำลังมีความรู้สึกว่าสิ่งที่โสฟาเนี่ยเกทับว่าตัวเองมีสติปัญญามากกว่ารู้จักพระเจ้ามากกว่ารู้จักชีวิตเขามากกว่า <coughs> แล้วก็ พยายามจะมองวิถีชีวิตของโยบและตัดสินโยบ พี่น้องครับ โยบเลยสวนกลับนะและสิ่งสำคัญโยบก็รู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาทำกับโยบนั้นพูดกับโยบเป็นคนที่เหมือนกับไร้ความรู้สึกทำให้โยบนั้นดูเหมือนว่าตัวเองเป็นถูกเยาะเย้ยฮะเป็นคนที่ถูกถากถาง ว่าตัวเองทำผิดพี่น้องครับโยบไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นแบบสิ่งที่เพื่อนพูดนะแต่โยบคิดว่า เขายังยึดมั่นนะครับในสิ่งที่เขาเป็นอยู่พี่น้องครับโยบเป็นแบบไหนเป็นแบบที่พระเจ้าทรงแนะนำโยบให้เรารู้จักนะครับในบทที่1นะฮะ ว่าโยบเป็นคนดีพร้อมเป็นคนเที่ยงธรรมเป็นคนยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย นี่คือลักษณะของโยบที่โยบมั่นใจในตัวเองดังนั้น โยบจึงไม่กลัวครับและโยบสวนกับโสฟาไปอีกดอกหนึ่งนะบอกว่า นะคนที่อยู่สบายก็ เยาะเย้ยคนที่เคราะห์ร้าย คนเต็นท์ของโจรก็สุขสงบสุขคนที่ยั่วเย้าพระเจ้าก็ปลอดภัยเพราะพระเจ้าเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ในมือของเขานะครับในข้อ6แปลลักษณะอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่โยบสวนกับโสฟาแล้วโยบก็จัดการกับคำกล่าวหาที่โสฟากล่าวหาโยบนะครับในบทที่11อันแรกเลย โสฟากล่าวหาว่า มนุษย์นะมนุษย์อย่างโยบเนี่ยไม่มีทางที่จะเข้าถึงสติปัญญาของพระเจ้าได้ไม่รู้ว่าพระเจ้ามีความ มีสติปัญญานั้นล้ำลึกกว้างใหญ่ไพศาลแค่ไหน นะ พี่น้องครับโยบบอกกับโสฟาว่า สิ่งมีชีวิตที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น พระเจ้าก็จะสามารถสอนให้พวกเขารู้ถึงพระปัญญาของพระองค์ผ่านสิ่งมีชีวิตที่ต้อยต่ำเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นนกเป็นปลาเป็นแมลงต่างๆนะครับสิ่งมีชีวิตที่ต้อยต่ำที่โง่เขลาเหล่านั้นเนี่ย ก็รู้ว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าพระองค์เป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งและพระองค์ทรงให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปได้ และไม่เพียงเท่านั้นพระเจ้ายังให้ลมหายใจแก่พวกเขา เพื่อจะกล่าวหาตัวโยบเป็นของขวัญอีกต่างหากนั่น และพระเจ้าจะสามารถรบพวกเขาเนี่ยโดยที่ไม่อนุญาตพวกเขา เลยก็ได้นะเห็นไหมฮะ พระเจ้าทรงประทานความสามารถในการลิ้มรสในการตัดสินอาหารแก่ผู้ชายผู้หญิง นะพระเจ้าจะไม่ทรงให้ความสามารถที่สำคัญ ยิ่งกว่าพวกนั้น แก่เขาในการประเมินคำพูดและประเมินความจริงอย่างนั้นหรือนะครับนี่คือโยบกล่าวนะครับกล่าวแก้ นะว่า โสฟาบอกว่าโยบไม่สามารถเข้าถึงสติปัญญาของพระเจ้าได้นะครับ ในข้อ12ถึงข้อ25นั้น โยบกล่าวถึงพระปัญญาของพระเจ้านะครับพระปรีชาญาณของพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงในฤทธานุภาพนะครับ ในข้อ12นะครับบอกว่า ผู้อาวุโสที่ท่านไปร่ำเรียนไปเรียนมาไปรู้จักเข้ามาเนี่ยไปเอาความคิดของผู้อาวุโสเหล่านั้นมา น่าแปลกใจนะผู้อาวุโสเหล่านั้นน่ะมีอายุยืนยาวนานซะเปล่าแต่สมองความคิดไม่มีการพัฒนาเลย โอ้โหเป็นไงครับ ในข้อ14 15ครับโยบชี้ไปที่พระเจ้าครับพระเจ้าพระองค์ทรงมีอำนาจสูงสุดพระองค์ทรงทำทุกสิ่งนะครับในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างในธรรมชาตินั้นและพระองค์ทรงสร้างผู้คน สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่พระองค์ทรงทำลายไปแล้วนะครับสิ่งนั้นจะไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ สิ่งที่พระองค์ทรง เก็บไว้ ล็อกไว้กักขังไว้ สิ่งเหล่านั้นจะไม่สามารถถูกมาปลดปล่อยได้ ถ้าพระเจ้าพระองค์ส่งภัยแล้งมาพระองค์ส่งน้ำท่วมมาจะไม่มีใครสามารถหยุดพระองค์ได้ โยบบอกว่าเขารู้ เขามีปัญญาเหมือนกับท่านนั่นแหละ รู้ว่าพระเจ้าพระองค์จะทรงทำอะไร พระเจ้า พระองค์ทรงมีพระปรีชาญาณพระองค์ทรงมีสติปัญญาเหนือมนุษย์และไม่ต้องไปบอกไปสอนพระองค์หรอกว่าพระองค์จะทำอะไรพระองค์ทรงรู้ดีกว่าพวกเราอีกนะครับนะและพระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจมีฤทธานุภาพที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จ ครับพระโยบกำลังชี้ไปที่พระเจ้าว่าพระองค์ทรงมีอธิปไตยสูงสุดพระองค์ทรงครอบครองควบคุมทุกอย่าง ข้อโต้แย้งที่โยบพูดถึงนี้นะครับ คือคนทุกประเภทที่กำลังประสบปัญหาในชีวิต พระเจ้าพระองค์ทรงทำให้คนเหล่านั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เห็นไหมครับ อันนี้เริ่มรู้แล้วนะครับเริ่มรู้แล้วว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์เพื่อจะให้ใครก็แล้วแต่อาจจะมีความทุกข์ยากลำบากมี อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นพระประสงค์พระเจ้า นะครับ ดังนั้นนะครับในตอนท้ายของบท12เนี่ย ครับโยบพูดถึง บรรดากษัตริย์ต่างๆ ที่ปรึกษาต่างๆกษัตริย์เป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินถูกไหมครับมีที่ปรึกษาเยอะแยะมากมาย แต่หลายครั้งกษัตริย์หลายแผ่นดินกลับกลายเป็นกษัตริย์ที่สิ้นอำนาจ เพราะที่ปรึกษา ครับ แต่ พระเจ้าพระองค์ทรงครอบครองปกครองเหนือบรรดาประชาชาติ ถ้าพระเจ้าทรงอนุญาตให้บรรดาประชาชาติใดล่มสลาย ประเทศชาตินั้นก็อยู่ไม่ได้ นะครับถ้าพระเจ้าทรงอนุญาตให้ประเทศชาติใดนะครับประชาชาติใดขยายอาณาจักร ประเทศนั้นจะถูกขยายออกไป พระเจ้าทรงสามารถทำทุกอย่างได้ทรงขยายทรงกำจัดได้ ทั้งหมดนี้ เพราะพระองค์ทรง มีอธิปไตยพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจในการครอบครองและเหนือสิ่งอื่นใดพระองค์ทรง มีพระปัญญา <coughs> ซึ่งแตกต่างกับมนุษย์ นะครับโยบกำลังเปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับ เราก็ดูได้นะครับอย่างหอคอยบาเบลมนุษย์พยายามที่จะสร้างสุดท้ายเป็นไงล่มสลาย อาณาจักรใดๆก็แล้วแต่หรือสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่ สร้างขึ้นปราศจากพระเจ้านั่นคือความล้มเหลวและจุดจบมีอยู่ปลายทางอันใกล้ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่โยบตอบโต้กับโสฟาในเรื่องนะปัญญานะครับ ในบทที่3โยบยังยืนหยัดในความซื่อสัตย์ของตนเอง และความจงรักภักดีที่มีต่อพระเจ้ายังเชื่อมั่นในสิ่งที่ ตัวเองเป็นอยู่คือไม่ได้ทำอะไรผิดต่อพระเจ้า ดังนั้น โยบนะครับแสดงความผิดหวังต่อเพื่อนทั้ง3คนในช่วงแรกข้อ1ข้อ12ผิดหวังมากครับแล้ว พวกเพื่อนเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่ยกตนข่มท่านคิดว่าตัวเองมีความรู้เรื่องราวพระเจ้ามากกว่านะครับโยบบอกชัดเจนว่าข้าก็ไม่ได้รู้ด้อยไปกว่าพวกท่าน และไม่เพียงเท่านั้นโยบบอกว่าเพื่อนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นหมอที่ไม่ได้ความมีความรู้ ความ สามารถในด้านการรักษาแต่รักษาคนไม่ได้ เหมือนหมอตานะแทนที่จะรักษาตาเปล่าเลยกลับจะมาผ่าตัดขา มันคนละเรื่องกัน เหมือนกันพวกเขามีความรู้หลายอย่างเกี่ยวกับพระเจ้าแต่ไม่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ของโยบได้ครับเพื่อนทั้ง3คนพูดถูกครับว่าพระเจ้าพระองค์ทรงยุติธรรมพระองค์ทรงบริสุทธิ์พระองค์ทรงเที่ยงธรรมและพระองค์จะทรงพิพากษาโทษแห่งความบาปแต่นะครับ เขาเข้าใจผิดและกล่าวหาว่าความทนทุกข์ของโยบนั้นเป็นการถูกลงโทษที่สะสมแล้วกับความบาปที่โยบได้ทำเห็นได้ว่าเพื่อนทั้ง3คนเอาหลักการที่เขารู้เกี่ยวกับพระเจ้ามาใช้ที่ผิดพี่น้องครับหลายครั้งเราเหมือนกันเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นคริสเตียนที่มีน้องเลี้ยงนะครับหรือมีคนที่ดูแลจิตวิญญาณคนอยู่เนี่ยบางครั้งเราจะไปช่วยเหลือเขาจะไปเยียวยาเขานะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องลงลึกกับเขานะครับหนึ่งลงลึกในความรู้สึกลงลึกในปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับนอกเหนือจากความรู้แล้วนะครับ ความรักสำคัญที่สุดการแสดงความรักด้วยความกล้าหาญนะครับและ เห็นอกเห็นใจคนที่ทุกข์ยากลำบากนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ ต่อมาครับในข้อ 13 ถึงข้อ 17 โยบป่าวประกาศครับอย่างชัดเจนว่า ตัวโยบเองนั้นมีความเชื่อ มีความศรัทธาต่อพระเจ้าอย่างแรงกล้า โยบบอกว่า ตัวเขาเองอยากจะนำคดีของเขาเนี่ยไปทูลกับพระเจ้าโดยตรงเลยอยากจะพบพระองค์แบบหน้าต่อหน้าเลยว่าและพิสูจน์ความซื่อสัตย์ของ โยบซิว่าโยบนะทำอะไรผิด ถ้าพบพระเจ้าแล้วถ้าผิด พระเจ้าสังหารได้เลยพระเจ้าประหารฆ่าได้เลยเห็นไหมครับโยบกำลังหมายความอย่างนั้นนะฮะ แต่ถ้าพระองค์ไม่สังหารข้าก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าข้าเองไม่ใช่คนหน้าซื่อใจคดอย่างที่พวกท่านทั้งสามคนได้บอกมา ครับ พี่น้องครับโยบมีความมั่นใจในความซื่อสัตย์สุจริตความจงรักภักดีนะครับและ ดีพร้อมไม่ได้ทำบาปต่อพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า สุดท้ายที่สุดนะครับ พระเจ้า นะครับ พระเจ้าพระองค์ทรงพิสูจน์ครับว่าสิ่งที่โยบยืนหยัดอย่างมั่นคงนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ นะครับสุดท้ายครับอันที่3ครับคือโยบแสดงความปรารถนาฮะ ถ้อยคำจากข้อ18ถึงข้อ28เนี่ยโยบส่งถ้อยคำเหล่านี้ถึงพระเจ้าเลยครับว่าโยบนั้นปรารถนาอยากจะ <coughs> สู้คดีกับพระเจ้า <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง ผมเนี่ย พอหลังจากโควิดปุ๊บเนี่ยมันไอตลอดนะพี่น้องเวลาพูดมากๆนะครับต้องขออภัยพี่น้องนะครับ นะพระเจ้าเสด็จมาหาถ้าพระเจ้าเสด็จมาหาโยบนะครับ นะ ก็ขอให้พระเจ้าคือโยบประมาณว่า ถ้าอยากจะพบพระเจ้าเนี่ยขอพบในสถานที่ที่มีการ พิพากษาคดีนี้ได้ไหมเหมือนกับจะสู้คดีกับพระเจ้านะครับ ดังนั้น โยบกับพระเจ้าเนี่ย จึงขอพบเพื่อพิสูจน์คดีต่างๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโยบเนี่ยทำไมเขาต้องทนทุกข์ลำบากมากมาย นะแล้วทำไมพระเจ้าจึงใส่ใจเขามากเหลือเกินนะจับจ้องดู โยบเนี่ยตลอดเวลาราวกับว่าโยบเนี่ยเป็นศัตรูและเป็นปรปักษ์ของพระองค์ นะครับ พี่น้องครับโยบก็พูดถึงเรื่องต่างๆมากมายในความสิ้นหวัง ครับที่เกิดขึ้น ดังนั้น นี่คือสิ่งที่โยบกำลังระบายออกมาให้เพื่อนได้เห็นได้รู้นะครับ พี่น้องครับเนื้อหาใจความในบทที่3เนี่ย สิ่งที่โยบพูดกับเพื่อน วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้เพื่อนเองได้เห็นเข้าไปในหัวใจของเขา ว่าเขามีความทุกข์ระทมมากเพียงพอแล้วสำหรับความเจ็บไข้ได้ป่วยแต่เขา โยบต้องทุกข์ระทมมากยิ่งกว่านั้นเพราะ คำพูดของเพื่อนทั้ง3คนครับ ในบทที่14ครับโยบได้บรรยายความสิ้นหวังของตนเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ในบทที่11โสฟาได้บอกกับโยบว่าถ้าท่านอยากจะมีความหวังเนี่ย <coughs> ก็ขอให้ท่านกลับใจ จากความบาป แล้วก็ยอมรับกับพระเจ้าสารภาพบาปกับพระองค์นั่นแหละคือความหวังของท่าน แต่โสฟาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ของโยบใช่ไหมครับเขามองโยบจากมุมมองของตัวเขาเองครับเขาไม่ได้มองโยบในมุมมองของโยบดังนั้นอนาคตของโยบที่โยบมองเห็นตัวเองอนาคตมันมืดมนครับมันมองไม่เห็นเส้นทางแห่งความหวังเหมือนกับที่โสฟาบอกเพราะว่าเขาทำอย่างนั้นไม่ได้ครับความหวังของโสฟากับความหวังของโยบมันคนละเรื่องกันถ้าเขาสารภาพบาปแบบนั้นนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนที่ซาตานนะครับต้องการเลย นะครับในช่วงแรกนะครับในข้อ1ถึงข้อ12โยบใช้ภาพหลายภาพครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังของมนุษย์ที่มันมีชีวิตสั้นๆไม่ได้มีชีวิตยืนยาวบอกว่า <coughs> ชีวิตของมนุษย์นั้นเป็นเหมือนดอกไม้ ที่ เหี่ยวเฉาไป ในไม่ช้า เป็นเหมือนเงาที่ค่อยๆหายไป แล้วโยบก็มีคำถาม พระเจ้ามองพวกเราแบบนี้ใช่ไหมมองมนุษย์แบบนี้ใช่ไหมเพราะพระองค์ทรงอยู่เหนือกาลเวลาพอมนุษย์เวลาผ่านไปมนุษย์ก็ตายไปคนแล้วคนเล่ามันผ่านไปเหมือนกับเงาที่ทอดไปแป๊บเดียวนะครับ ดังนั้น โยบก็ถามอีกว่าและพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์เข้าสู่การพิพากษาโดยพระองค์หรือ พี่น้องครับ เมื่อมนุษย์เป็นเหมือนกับ ดอกไม้ ขออภัยครับพี่น้องครับ ถ้าเมื่อมนุษย์เป็นเหมือนดอกไม้เป็นเงาและธาตุ แล้วทำไมพระเจ้าจึงต้องสนใจเขาด้วย อีกนัยยะหนึ่งที่ความหมาย ตอนนี้นะครับโยบกำลังบอกว่า ในเมื่อชีวิตมันสั้นนักเนี่ย พระเจ้า ทำไมพระเจ้าถึงเติมความทุกโศกให้กับมนุษย์อีกล่ะ นะครับ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น มัน ความทุกข์ยากมนุษย์มันก็เพียงพออยู่แล้วเนี่ยทำไมถึงเอาความทุกข์ยากลำบากมาใส่ในชีวิตที่สั้นๆทำไมไม่ให้ชีวิตสั้นๆนี้มีความสุข และนะครับในข้อ6บอกว่าดังนั้นขอหันพระพักตร์ของพระองค์ไปจากโยบเพื่อโยบจะได้พัก เพื่อโยบจะได้ชื่นบานในวันของเขา นะครับ โยบกำลังจะบอกกับพระเจ้าว่าขอให้มีความสุขสงบก่อนจะสิ้นใจตายในชีวิตอันแสนสั้นนี้ด้วยเถิดนะเห็นไหมครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับโยบเปรียบเทียบตัวเองกับต้นไม้ครับในข้อ7ถึงข้อ12อ่ะต้นไม้เนี่ยเวลาตัดนะตัดกิ่งตัดอะไรไปแล้วเนี่ยสักพักนะครับมันก็จะงอกขึ้นได้ฮะ ต้นไม้มันยังมีความหวังแต่มนุษย์ไม่ได้มีความหวังเหมือนต้นไม้ มนุษย์เป็นเหมือนน้ำที่ระเหยครับหรือซึมลงดินคือมันหายไปเลยนะครับไม่เหมือนต้นไม้ที่ถูกตัดแล้วก็ยังเหลือตอให้มองเห็นใช่ไหมครับ ดังนั้น <coughs> ตัวมนุษย์เองไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้ไม่สามารถไปเก็บน้ำที่ระเหยไปในอากาศกลับมาได้ โยบ กำลังมีความหมายแบบนั้น โยบบอกว่ามนุษย์เนี่ยนะครับถ้านอนลงในเวลากลางคืนและตื่นมาแต่ตอนเช้า แต่บางคนนอนลงก็ไม่มีหลักประกันว่าตอนเช้าจะตื่นขึ้นมา ในข้อ 14-15 แม้ว่าโยบจะมีความสิ้นหวังนะครับ แต่ว่าโยบเองก็ยังหวังที่จะเห็นการเป็นขึ้นจากความตาย ในกรณีนี้นะครับ แสดงว่า โยบก็เข้าใจความจริงที่ทำให้เขามีมุมมองถูกต้องเกี่ยวกับความทนทุกข์นะครับพระเจ้าทรงมีทางออกสำหรับผู้เชื่อที่อาศัยอยู่ในโลกที่ไร้ความ ยุติธรรมนี้เสมอนะครับพระองค์ทรงรับรองว่า เราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ ตลอดไปครับไม่ว่าสถานการณ์ในโลกปัจจุบันจะเป็นอย่างไร ผู้เชื่อจะประสบความทุกข์ยากลำบากหรือประสบความอยุติธรรมการเอารัดเอาเปรียบการกดขี่ข่มเหง หรือถูกทอดทิ้ง พระเจ้าก็ยังทรงให้เรามีความหวังกับการมีชีวิตอยู่กับพระองค์ตลอดไปเสมอพี่น้องครับ โยบพูดถูกว่าชีวิตบนโลกนี้มันแสนสั้น การทนทุกข์บนโลกนี้ มันแสนสั้นครับถ้าเปรียบเทียบกับนิรันดร์กาลที่พระเจ้าทรงประทานแก่เรา <coughs> วันนี้พระเจ้าพระองค์ทรงประทานความรอดให้แก่เราเป็นความรอดนิรันดร์เป็นชีวิตที่จะอยู่กับพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์กาลพี่น้องลองจินตนาการดูสิครับ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีวันจบเราจะอยู่กับพระเจ้าตลอดไป นะฮะ <coughs> ดังนั้น แม้ว่าวันนี้ จะสิ้นหวังบนโลกแต่พระเจ้ายังเป็นความหวังในชีวิตของเราอยู่เสมอครับในพันธสัญญาเดิมเองเนี่ยนะครับไม่ได้มี รายละเอียดเกี่ยวกับการเป็นขึ้นจากความตายแม้ในพระธรรมสดุดี16นะครับก็พูดถึงว่าผู้ที่จงรักภักดีต่อพระเจ้านั้นจะไม่ต้องถูกลงไปในแดนมรณานั่นก็เป็นความหวังในพระธรรมสดุดีที่พูดถึงคนที่ตายไปแล้วจะไม่ลงไปในซีโอนก็คือนรกนะฮะ ทำไมครับคนในพันธสัญญาเดิมก็ยังมีความหวังว่าเขาจะอยู่กับพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ด้วยเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าในพันธสัญญาเดิมเนี่ยมันมองไม่ชัดมองไม่เห็นครับเพราะภาพในพันธสัญญาเดิมทั้งหมดเนี่ย เล็งถึงพระเยซูคริสต์คนในพันธสัญญาเดิมเองก็ยังไม่เข้าใจในแผนงานพระเจ้าทั้งหมดครับวันนี้เราเกิดอยู่ในยุคของพระเยซูคริสต์ที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงพิชิตความตายทั้งหมดแล้วดังนั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปโยบในวันนั้นนะครับเมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ 2,000 ปีก่อนพระเยซูคริสต์บังเกิดนะครับก็ราวๆ 3-4,000 ปี ก่อนนี้ดังนั้น มุมมองที่เขามีต่อความตาย จึงเป็นแง่ลบครับ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า โยบเองก็ยังมีความหวังว่าพระเจ้าพระองค์ยัง ซ่อนเขาไว้ ในความตายและจะนำเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งโยบหวังว่าตัวเองตายแล้วจะกลับมาเป็นขึ้นอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับโยบมีความคิดที่ถูกต้องในเรื่องนี้นะครับเพราะอะไรครับยังมีความหวังในพระเจ้าถึงแม้จะสิ้นหวังบนโลกแต่ไม่สิ้นหวังในพระเจ้าเราเหมือนกันนะครับถึงอะไรที่เราเจอบนโลกนี้จะทำให้เราสิ้นหวังเราท้อแท้แต่อย่าสิ้นหวังในพระเจ้าพระเจ้ามีสิ่งดีมากมายรอเราอยู่ข้างหน้า ในโลกนี้หรือแม้ในชีวิตหลังความตายครับพี่น้องครับโยบ นะครับ เรายัง ได้เปรียบกว่าโยบนะครับเราทุกคนเนี่ยได้เปรียบกว่าโยบเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราทุกคนทำไมครับเมื่อเราตายแล้วเราจะเป็นขึ้นมาอีกในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะครับพระองค์ทรงมาพร้อมกับบรรดาเทพบดีนะครับและบรรดาคนที่ล่วงหลับไปก่อนหน้านั้นก็จะมาพร้อมกันครับและเราถ้าเรายังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เราจะถูกรับขึ้นไปพบกับพระองค์ในย่านฟ้าอากาศ นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบันทึกไว้ในพระธรรมเทสะโลนิกาเอาละครับพี่น้องครับเรามีความหวังในพระสัญญาของพระเจ้าเอเมนไหมครับ ถึงแม้เราจะสิ้นหวังเราก็จะไม่สิ้นหวังในพระเจ้า ครับพี่น้องครับในบทที่14นี้ เราเห็นว่า คำพูดอันลึกซึ้งของโยบนั้นได้แสดงความจริงประการหนึ่งครับ คือพระเจ้าไม่พอพระทัยเพียงเพราะเรารู้ว่าเราควรจะเชื่ออะไร ความจริงที่ยังไม่ได้พิสูจน์นะครับด้วยประสบการณ์ชีวิตจะเป็นความจริงที่หยุดนิ่งและไม่ได้เติบโต เมื่อใดก็ตามความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อ ท่านที่รักครับลองพิสูจน์ตัวเองนะลองสังเกตตัวเองเมื่อท่านอยู่ในความทุกข์ยากลำบากท่านจะอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นท่านจะอธิษฐานกับพระเจ้าตลอดลมหายใจเข้าออกท่านก็จะอยู่กับพระเจ้าตลอดเลยเพราะอะไรครับเพราะความทุกข์ยากลำบากความเจ็บป่วยความพลัดพรากความทุกข์ใจระทมใจอะไรแล้วแต่นะฮะทำให้เรา แข็งแกร่งขึ้นใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นพี่น้องครับ ในหน้าแล้ง พี่น้องเคยเห็นต้นเฟื่องฟ้าไหมครับ ต้นเฟื่องฟ้าจะออกดอกสะพรั่งบานสวยงาม ยามที่หน้าแล้งไม่มีน้ำและหน้าแล้งนี่แหละครับจะทำให้รากของต้นไม้มันยังลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปเพื่อไปหาน้ำความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับความแห้งแล้งที่ทำให้ต้นไม้แข็งแกร่งความทุกข์ยากลำบากทำให้เราเติบโตขึ้นนะครับพี่น้องครับถ้าความทุกข์ยากลำบากนั้น จะทำให้เรายอมรับความจริงของชีวิตของเรา นะ ว่าเราไม่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ตลอดไปครับ ความทุกข์ยากลำบากนั้นจะนำเราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อ เข้ามาหาพระเจ้า เข้ามาหาพระองค์อย่างสุดใจมีความหวังกับพระองค์และมีชีวิตกับพระองค์ พี่น้องที่รักครับนี่คือบทสรุปครับของพระธรรมโยบ บทที่12 13และ14ครับ วันพรุ่งนี้ครับการสนทนารอบที่2ของเพื่อนทั้ง3คนจะเริ่มต้นขึ้นครับวันพรุ่งนี้เราพบกันครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ